นางสุกัญญาบุรณเกียรติศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือนางสาวนภัสวรรณทางอนันต์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะการจัดการและการท่องเที่ยว สาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์ จังหวัดนนทบุรี ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา จังหวัดพะเยา ประสบการณ์การทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนจิรดา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง กรุงเทพมหานคร และได้รับแต่งตั้งตำแหน่งครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง กรุงเทพมหานคร ผลงานความภาคภูมิใจในการรับราชการ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นบุคคลผู้เสียสละ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา เนื่องในงาน สี่สิบเอ็ด ปี มัธยมวัดบึงทองหลางสร้างคนดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานพิเศษในสถานศึกษา เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และนอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ความสามารถและทักษะด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง และนี่คือนางสุกัญญาบุรณเกียรติศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระราชูปถัมภ์